วันนี้มีเรื่องให้เครียดกันไหมคะ แท้ที่จริงแล้วปัจจุบันเนี่ยนะคะเราจะสังเกตว่ามี สังคมของเราเพื่อนฝูงของเราญาติพี่น้องของเราเกิดความเครียดนะคะสถานการณ์บ้านเมืองไม่ปกติหลายคนก็เครียดนะคะเราจึงอยากจะมาคุยกันว่า สันติสุขยังคงอยู่แม้ในโลกเครียดนะโดยเฉพาะธรรมิกชนนะคะ ความเครียดเนี่ยเกิดมีอยู่สองอย่างนะคะที่ทำให้เกิดความเครียดเครียดจากภายใน แล้วก็เครียดจากภายนอกนะความเครียดสองแบบเกิดจากภายในและภายนอกที่เกิดจากภายในก็คืออะไรคะเครียดทางอารมณ์นะ ภายในตัวเราเองเนี่ยนะคะบางครั้งเราก็อาจจะเกิดจากปัญหาสุขภาพทำให้เกิดความเครียดฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลงไปนะคะเหล่านี้ก็เกิดจากความเครียดนะคะ ภายนอกนะคะ <coughs> เราก็มีความเครียดได้จากบุคคลรอบตัวรอบด้านนะที่เราอาศัยอยู่ร่วมกันสภาพแวดล้อมนะคะแล้วก็ที่อยู่รอบๆตัวเราหรือหน้าที่การงานนะหน้าที่การงานหลายคนก็กำลังเครียดกับหน้าที่การงานนะความสัมพันธ์ในครอบครัวการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานนะคะโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของประเทศของเราหลายคนก็ไม่รู้จะเอายังไงกับความเป็นไปของประเทศนะคะ มีคนบอกว่าเครียดมากก็ไม่ดี <coughs> เรารู้นะคะว่าเครียดก็ไม่ดี เวลาไปหาหมอ คุณหมอจะถามว่าเครียดไหมหลายท่านก็จะบอกไม่เครียด <laughs> แต่จริงๆความเครียดเนี่ยนะคะมันแอบเครียดหลายๆคนมารู้สึกตัวอีกทีอ้าวมีอาการเจ็บป่วยไปเรียบร้อยแล้วจากความเครียดนะคะเพราะฉะนั้น ในพระธรรมสุภาษิตบทที่14ข้อ30นะคะบอกว่า ใจที่สงบ ให้ชีวิตแก่เนื้อหนังแต่กิเลสกระทำให้กระดูกผุนะคะ หรือว่าความสงบ ทางจิตใจทำให้ร่างกายแข็งแรงอีกภาษาหนึ่งอีกฉบับหนึ่งนะคะความสงบทางจิตใจทำให้ร่างกายแข็งแรง ความสงบสุขภายในจิตใจก็คือสันติสุขนะคะภายในนะคะ ท่ามกลางสภาวะสับสนอลหม่านแต่หัวใจยังถูกปกป้องไว้ด้วย สันติสุขของพระเจ้า จริงๆเราที่เป็นคริสตชนเนี่ยเราควรจะมีความสุขสงบหรือมีสันติสุขนะคะใน3ด้านด้วยกันด้านที่1ก็คือในด้านจิตวิญญาณของเราด้านที่2ก็คือด้านจิตใจที่3ก็คือสันติสุขในความสัมพันธ์ในสังคมในครอบครัวสิ่งเนี้ยสันติสุขเนี้ยน่าจะเป็นของเราน่าจะครอบครองชีวิตของเรานะคะสันติสุขภายในจิตวิญญาณเกิดขึ้นค่ะเมื่อเราได้รู้จักกับพระเยซูเมื่อเราได้ต้อนรับพระเยซู ในพระธรรมโรมบทที่5ข้อ1บอกว่าเหตุฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้วเราจึงมีสันติสุขในพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเราเห็นไหมฮะสันติสุขที่ผ่านมาทางพระเยซูคริสต์ผ่านมาทางข่าวประเสริฐได้เข้ามาในชีวิตของเราได้ครอบครองชีวิตของเรามาพร้อมกับการที่เราได้คืนดีกับพระเจ้านะถ้ายังไม่มีการคืนดีกับพระเจ้าสันติสุขไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยค่ะดูภายนอกดูสงบภายนอกดูร่มรื่นแต่ภายในเต็มไปด้วยสงครามสงครามความคิดสงครามในสงครามประสาทเอาพูดง่ายๆนะคะเป็นสงครามประสาทนะถ้ายังเป็นศัตรูกับพระเจ้าหรือยังไม่ถ่อมใจต่อพระเจ้าเนี่ยนะคะการคืนดีกับพระเจ้า คือมนุษย์เนี่ยไม่สามารถพบกับเส้นทางสงบสุขได้เลยถ้ายังไม่รู้จักกับพระเจ้านะคะ เรา การคืนดีกับพระเจ้าเป็นเส้นทางแห่งสันติสุขแท้แล้วก็เป็นเส้นทางที่นิรันดร์จริงๆนะคะสันติสุขภายในจิตใจนะคะอย่างที่บอกว่าเราอาจจะสามารถหนีจากการถูกคุกคามของคนถูกก่อกวนของคนเรื่องร้ายๆสถานการณ์ที่เลวร้ายแย่ๆ อะไรก็แล้วแต่ที่มันสับสนวุ่นวายปั่นป่วนทำให้เรา เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเราหนีได้ในสถานการณ์เหล่านั้นยอมรับว่าเราหนีได้ แต่เชื่อไหมว่าสถานการณ์เหล่านั้นมันไม่หนีไปจากเรา <laughs> มันวนเวียนอยู่ในสมองของเราวุ่นวายอยู่กับสมองของเรานี่ค่ะคือจริงๆเราควรจะมีความสุขสงบหรือมีสันติสุขนะคะแต่เราไม่มีเพราะสิ่งเหล่านี้มันถูกบรรจุเข้ามาในสมองของเราจริงๆคริสเตียนควรจะมีสันติสุขนะคะท่ามกลางโลกที่วุ่นวาย เราควรจะมีสันติสุขในความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์เพราะว่าพระธรรมโรมบอกว่าไงไหมฮะ โรมบทที่12ข้อ18ว่าถ้าเป็นได้ คือเท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่านจงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน ถ้าเป็นได้นะคะเห็นไหมคะมันควรจะเป็น <laughs> ควรจะมีความสุขสงบกับทุกคนนะ พระธรรมฮีบรูก็หนุนใจเรานะคะจงอุตส่าห์ที่จะอยู่อย่างสงบกับคนทั้งหลายและอุตส่าห์ที่จะได้ใจบริสุทธิ์ซึ่งถ้าใจไม่บริสุทธิ์ก็จะไม่มีผู้ใดได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แสดงว่าแทนความสุขสงบก็คือจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์นะ พระธรรมฮีบรูก็หนุนใจธรรมิกชนว่าควรจะมีสันติสุขครอบครองจิตใจนะคะไม่ใช่มีจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์เนาะ จริงๆความสัมพันธ์ที่อยู่อย่างกับทุกคนอยู่อย่าง สันติสุขกับทุกๆคนในความสัมพันธ์เนี่ย จริงๆเนี่ยอับราฮัมก็เป็นแบบอย่างนะคะการที่จะอยู่กับทุกคนอย่างมีสันติสุขนะคะ อยู่อย่างมีความสงบสุขเหมือนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่อับราฮัมเนี่ย คนใช้ของอับราฮัมกับคนใช้ของหลานชายคือโลทเนี่ยนะคะทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้ไหมฮะเรื่องการ แย่งที่แย่งสนามหญ้าพื้นท้องทุ่งที่จะเลี้ยงฝูงแกะ แย่งบ่อน้ำกันเพราะว่าฝูงแกะมันเยอะคนเยอะนะสัตว์ฝูงปศุสัตว์เยอะมากเลยก็เกิดการแย่งชิงกัน ก็เกิดความไม่สงบสุขในการอยู่ร่วมกันอับราฮัมก็พูดกับหลานชายนะคะแก้ปัญหาโดยการบอกหลานชายว่าเราควรจะแยกกันดีกว่าเพื่อความสงบสุขนะหลานเลือกทางไหน ลุงจะไปทางอื่นคือแยกกันคนละทางเลยนะคะแล้วสุดท้ายโลทก็แยกไปกับฝูงสัตว์ของเขา กลุ่มชนของเขาเป็นทางออกที่ดีนะคะนำสันติสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งสู่ครอบครัวของอับราฮัมแล้วก็ครอบครัวของหลานชายด้วย จริงๆพระธรรมโรมบอกว่าถ้าเป็นได้เรื่องที่ขึ้นอยู่กับท่านบางทีสันติสุขเราสามารถที่จะสร้างได้ก่อให้เกิดได้นะคะอยู่กับฝูงชนสันติสุข3ด้านนะที่เราควรจะได้รับในครอบครัว สันติสุขเราจะมีสันติสุขอย่างไรนะคะหรือสันติสุขจะคงอยู่อย่างไร แม้ในโลกที่เครียดสันติสุขก็ยังอยู่กับเรานะคะ สันติสุขจะอยู่กับเราได้ก็หนึ่งนะคะด้วยการอธิษฐาน ในพระธรรมฟิลิปปีบอกว่าบทที่4ข้อ6บทที่4นะคะ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจความคิดของท่าน ไว้ในพระเยซูคริสต์ การอธิษฐานนี้แปลกนะคะดูหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าการอธิษฐานเนี่ยจะก่อให้เกิดสันติสุขได้ แต่อาจารย์เปาโลบอกว่าแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าเห็นไหมซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ เราจะรู้ได้ไงว่าสันติสุขจะคุ้มครองจิตใจเราได้จริงๆ เราต้องลองอธิษฐานดูเมื่อเราเกิดความวุ่นวายเกิดความเครียดลองดูนะคะลองดูนะถ้าได้ผลยังไงก็ช่วยแชร์มาที่รายการด้วยนะคะ เราจะพิสูจน์ว่าคำของอาจารย์เปาโลนั้นเป็นจริงหรือไม่ พี่น้องต้องลองอธิษฐานดูนะคะในข้อ2ก็คือว่าสันติสุขจะคงอยู่ได้ไงก็คือให้เราหลีกเลี่ยงเรื่องที่ไม่เป็นสาระนะ ใน1ทิโมธีบทที่6ข้อ20บอกว่าทิโมธีเอ๋ยสิ่งที่เราบอกท่านแล้วนั้นจงรักษาให้ดี จงละเว้นการพูดที่ไร้สาระและการขัดแย้งในความเห็นซึ่งสำคัญผิดคิดว่าเป็นความรู้นะแสดงว่าในคริสตจักรที่ทิโมธีอาศัยอยู่นั้นมันมีการโต้แย้งกันมีการโต้เถียงกัน แล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นน่ะมันเป็นความรู้และเป็นความรู้ที่เหนือกว่าความรู้ใดๆนะคะจริงๆความรู้มันก็คือความรู้แต่คนที่โต้เถียงกันมักจะเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองรู้นั้นน่ะมันเหนือกว่าที่คนอื่นรู้นะคะ มันอาจารย์เปาโลบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะคะไม่ควรจะให้ทิโมธีไปเสียเวลากับเรื่องเหล่านี้นะคะ ใน2ทิโมธีนะคะบทที่2ข้อ22ก็บอกว่าดังนั้น ท่านจงหลีกหนีเสียจากราคะตัณหาของคนหนุ่มแล้วจงใฝ่ใจในทางธรรมในความเชื่อความรัก และสันติสุขร่วมกับผู้ที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์ ตัณหาของคนหนุ่มมันเกี่ยวอะไรฮะกับเรื่องที่ไม่เป็นสาระ คนหนุ่มนี่เชี่ยวนะฮะอายุ ไม่มากเนี่ยนะคะคนหนุ่มคนสาวก็แล้วกันนะคะ มีความเชี่ยว ร้อนในวิชานะตัณหาของคนหนุ่ม เชี่ยวในการอะไรนะโต้เถียงกันนอกจาก จะปัญหาเรื่องเพศแล้วนะฮะปัญหาของคนหนุ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือใจร้อนวู่วามการเอาชนะค้าคานซึ่งกันและกันการโต้เถียงกันนะคะอาจารย์เปาโลบอกว่าให้ทิโมธีเนี่ยหลีกหนีจากปัญหาเหล่านี้การโต้เถียงกันการทะเลาะวิวาทกันนะคะสิ่งนี้ก็เป็นตัณหาเหมือนกันนะคะคิดว่าต้องคุยต้องพูดแล้วต้องเอาชนะฝ่ายตรงข้ามให้ได้ อาจารย์เปาโลบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นนะเพราะถ้าทำอย่างนั้นสันติสุขจะไม่มีสันติสุขจะหายไป นะคะ คือหลีกเลี่ยง สิ่งที่ไม่เป็นสาระนะคะสันติสุขจะคงอยู่ได้ยังไงในข้อที่3นะคะเมื่อเราจดจ่ออยู่กับพระคำของพระเจ้า อย่างเทปที่แล้วนะคะพูดถึงเรื่องความชื่นชมยินดีนะคะเทปนี้ก็อยากจะพูดเน้นมาที่สันติสุขนะคะสันติสุขที่คงอยู่แม้ว่าสิ่งรอบตัวเราจะเป็นอย่างไรให้เราจดจ่ออยู่กับพระคำของพระเจ้า <coughs> สดุดี119นะข้อ165บอกว่า บรรดาผู้ที่รักกฎบัญญัติของพระองค์ย่อมมีสันติสุขมากไม่มีสิ่งใดทำให้เขาพลาดได้ โอ้ การรักพระคำของพระเจ้าเนี่ยทำให้เรามีสันติสุขมาก เราจะรู้ได้ไงว่าพระคำข้อนี้เป็นจริงพี่น้องลองอ่านพระคำทุกวันสิคะ อ่านทุกวันดูซิว่าพระคำข้อนี้จะเป็นจริงในชีวิตของเราหรือไม่ มันมีสันติสุขมากสันติสุขน้อยด้วยนะคะแสดงว่าปริมาณของสันติสุขเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันในที่พระธรรม119แต่พระธรรมใน119เนี่ยนะคะใน สดุดี119 165เนี่ยนะคะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสนใจพระคำของพระเจ้าจดจ่อที่พระคำของพระเจ้าสันติสุขของเราจะเพิ่มขึ้น เราจะวางใจเราจะมีความสุขเราจะมีความสงบสุขแม้ว่า มีความสงบสุขแม้ว่านะคะ <coughs> เราต้องลองดูนะคะพี่น้องลองดูว่าการที่เรารักกฎบัญญัติของพระเจ้านั้นสันติสุขมีมากจริงหรือไม่ 4นะคะสันติสุขยังคงอยู่เมื่อเราวางใจในพระเจ้า พระองค์ให้เขาได้มีสันติสุขแท้นะคะจิตใจของเขาอยู่กับพระเจ้าเพราะเขาวางใจในพระองค์อันนี้อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่57ข้อ3นะคะ ใจแน่วแน่พระองค์ทรงรักษาไว้ในสันติภาพอันบริบูรณ์เพราะเขาวางใจในพระองค์ การวางใจในพระเจ้าเนี่ยนะคะเราต้องฝึกทุกๆวันพี่น้องฝึกที่จะพูดคุยกับพระเจ้าฝึกอธิษฐานกับพระเจ้าเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้นะคะฝึกรายงานชีวิตกับพระเจ้านะคะฝึกปรึกษากับพระเจ้าเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจเรื่องอะไรที่สับสนเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าเรายังวิตกกังวลเราลองนำเรื่องเหล่านี้มาคุยกับพระเจ้าทุกๆวันนะคะพี่น้องจะสังเกตว่าหลังจากที่เราคุยกับพระเจ้าแล้วเนี่ยสันติสุขแท้เนี่ยในจิตใจของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นเราลองดูนะคะเรื่องเหล่านี้ไม่ลองไม่รู้จริงๆนะคะ แล้วก็อยากจะไปให้เร็วนิดนึงนะคะในข้อ5จิตใจที่อ่อนสุภาพนะคะ <coughs> สดุดี37ข้อ11บอกว่าแต่สำหรับผู้ที่มีใจอ่อนน้อมจะได้รับพื้นแผ่นดินโลกเป็นมรดกจากพระเจ้าและเขาจะสุขใจในความสงบอันเต็มเปี่ยมนะคะ ใจอ่อนสุภาพเนี่ยเป็นใจที่เขาเรียกว่า อดทนอดกลั้นต่อคนที่ไม่ดีต่อเรานะคนที่ปฏิบัติไม่ดีต่อเราแล้วอดทนบ่อยๆพี่น้องอดทนบ่อยๆอดกลั้นบ่อยๆนะไม่นานเราจะรู้สึกว่าเราอดทนและอดกลั้นได้อย่างเป็นธรรมชาติไม่ยากไม่เย็นเลยนะคะคนที่ใจอ่อนสุภาพคือคนที่รู้ว่าอะไรควรจะโกรธรู้ว่าเวลาไหนควรจะโกรธรู้เวลาและวาระนะคะคือคนที่ใจอ่อนสุภาพและสุดท้ายนะคะสันติสุขจะคงอยู่ได้เมื่อเรายึดมั่นในหลักธรรมของพระเจ้า นะ ขอบคุณพระเจ้านะคะเอเมนนะคะให้เรายึดมั่นในหลักธรรมของพระเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตบทที่16ข้อ7บอกว่า เมื่อวิถีทางของผู้ใดเป็นที่พอใจของพระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะทำให้แม้แต่ศัตรูของเขาเองมีสันติกับเขาด้วย <laughs> ขอบคุณพระเจ้าลึกอยากยึดหลักการของพระเจ้าแม้ศัตรูของเราพระเจ้าจะให้กลับมาเป็นมิตรนะคะนี่คือความจริงที่พระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกไว้ อยากจะสรุปคำว่าสันติสุขนะคะสันติสุขในภาษาฮิบรู จะออกเสียงคำว่าชาโลมนะคะ ชาโลมคือความสมบูรณ์แห่งพระพรของพระเจ้าชาโลมชาโลมชาโลมนะคะ ชาโลมหมายความว่าสันติสุขของความรุ่งเรืองสันติสุขหรือความพร้อมนะคะ และสันติสุข ในพระเจ้านะคะคือความรุ่งเรืองความพร้อมความอุดมสมบูรณ์ในพระเจ้านะคะ ไม่ได้หมายความว่าเป็นเพียงสันติสุขในแง่ความเงียบหรือความสงบสุขเท่านั้นแต่หมายถึงความสุขพร้อมกับการ พักผ่อนหย่อนใจในความคิดของเรานะคะในจิตใจของเราความคิดของเราได้รับการพักผ่อนหย่อนใจด้วยเต็มล้นนะคะเต็มล้นด้วยสันติภาพที่อยู่ข้างในและเป็นความสุขเป็นสันติที่ไม่มีขีดจำกัดที่มันอยู่ภายในชีวิตของเรานะคะ เป็นการอธิบายถึงชโลมหรือสันติสุขเนี่ยนะคะเป็นการอธิบายถึงชีวิตของคนจะพบสันติสุขแท้ได้ก็ต่อเมื่อพบพระเยซูคริสต์พบพระเยซูคริสต์เท่านั้นถึงจะพบสันติสุขแท้ ในพระเยซูคริสต์บอกว่าพระเยซูคริสต์ตรัสกับพวกเราว่าบรรดาผู้ที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขหรือหายเหนื่อยเป็นสุขแปลว่าจะได้หยุดพัก นะฮะ หยุดพักก็คือว่าการต่อสู้ดิ้นรนของเขาได้สิ้นสุดลงปัญหาของพวกเขาได้รับชัยชนะเขามีอำนาจในเหนือสภาพแวดล้อมคือมีอำนาจเหนือปัญหามีลอยอยู่เหนือปัญหานะคะพระเยซูคริสต์บอกว่าหยุดดิ้นรนหยุดพยายามทำทุกอย่างด้วยกำลังของตนเองแต่มาหาพระองค์นะพระองค์จะทำให้ชีวิตของเราเรียบง่ายสบายและมีความสุขเอเมนนะคะนั่นคือการพักสงบที่เรามีในพระเยซูคริสต์คือชาโลมนะคะ ชีวิตที่ปราศจากความเครียด ชาโลมชาโลมนะคะ ขอสันติสุขของพระเจ้าอยู่กับทุกๆหัวใจให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้า ขอพระองค์นำความวุ่นวายใจออกจากหัวใจของเรา สิ่งที่ก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายความไม่สงบสุขทำให้จิตใจไม่บริสุทธิ์ความคิดไม่บริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงเคลื่อนสิ่งเหล่านี้ออกไปจากชีวิตของเราจากหัวใจของเราจากสมองของเราและแทนที่ด้วยสันติสุขของพระองค์ให้สันติสุขของพระองค์เติมเต็มในชีวิตจิตวิญญาณของเราทั้ง3ด้านไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณจิตใจแล้วก็ด้านความสัมพันธ์พระองค์เจ้าค่ะขอสันติสุขของพระองค์หลั่งไหลเข้ามาและเต็มเปี่ยมบริบูรณ์เต็มล้นอยู่เสมอในชีวิตของพวกเราเราขอรับสันติสุขที่มาจากพระองค์ในช่วงเวลานี้ด้วยกันพระองค์เจ้าค่ะในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน เรา ขอบคุณพระเจ้านะสำหรับสันติสุขขอพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะเป็นพรเติมเต็มในผู้ที่ขาดสันติสุขต่อไปสำหรับวันนี้นะคะชาโลมชาโลมแด่พี่น้องทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ